นะฮะอ่ะคุณผู้ชมมันจะเกริ่นกันไปในช่วงต้นรายการ
ถูกต้องค่ะ
นี่นะฮะสำหรับงานนี้เลย
เราบอกกันมา เป็นของที่มอบให้สำหรับคุณผู้ชมชาว True Insight ของเราเท่านั้นนะคะกับ Sun Star ไทยเตรียมพร้อมนะคะงานแฟนคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องซันนี่ เกวลินนะคะเมนที่รักจัดเต็มขนาดนี้เดินยืดอวดใครเรียกไม่หันแล้วนะคะใครที่มีบัตรแล้วก็เตรียมตัวรองาน SUNNEE First Fan Concert Surprise on the Road in Bangkok 2023 ที่จัดโดยสุดสัปดาห์ Entertainment นะคะภายใต้ Amarin Media and Event ในเครืออมรินทร์กรุ๊ปวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะใกล้มากๆเวลา 18 นาฬิกาณโรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศส่วนใครยังไม่มีบัตรนะคะตอนนี้เรียกได้ว่าใกล้โซเอากันเต็มทีแล้วค่ะรีบๆจับจองกันได้ทาง www.thaiticketmajor.com และเตรียมตัวเตรียมใจรับแรงกระแทกแบบเซอร์ไพรส์จากสาว SUNNEE ในงานนี้ได้เลยค่ะ ติดตามข้อมูลรายละเอียดต่างๆของงานในครั้งนี้ได้นะคะทาง Facebook สุดสัปดาห์แฟนคลับหรือว่า Instagram สุดสัปดาห์รวมไปถึง Twitter ด้วยนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะ SUNNEE ก็ได้ฝากผลงานไว้กับสุดสัปดาห์นะคะด้วยการขึ้นปกสุดสัปดาห์ Collectible Issue เมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าทำยอดขายถล่มทลายเกลี้ยงแผงในเวลาอันรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ซันนี่ เกวลินค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากเลยนะคะ และก็ครั้งนี้นะคะก็ยังมีอะไรพิเศษพิเศษอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญ หรือว่าจะเป็น merchandise นั่นเองนะคะ ยังไงก็เจอกันวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
นี่และแน่นอนนะครับทาง True Insight ของเราก็มีกิจกรรมให้แฟนๆร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับบัตรคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะซึ่งเรามีบัตรราคา 3,500 บาท จำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 2 ใบด้วยกันนะครับ เพียงตอบคำถามมาว่าซันนี่ เกวลินเคยเป็นอดีตสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปจีน มีชื่อวง ว่าอะไรก็เล่นเกมนะตอบคำถามผ่านทาง Facebook Fanpage ของ True Insight ใต้โพสต์ที่ขึ้นนี้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมทำตามกติกาให้ครบถ้วน และการตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดครับ